บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายธราดล คุณวิพัฒน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุ สัคคะโมกขทัง สักเกกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิกเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตารุวนาคะหะเนเกหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลถะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา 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 สองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนะปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปดธรรมานุสติสวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุกลา เอสะภควโตอะระสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบรัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธะ มานุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตา ยังกินจิวิ ตังอิทะวาปุรังวาสักเคสุวายัง รัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขายะ ขะยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะทัชชคาสกยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนะยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญ มาหะมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัตตสตังปะสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภาลานิ อิทัมปิสังคีรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมะตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติง พุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะถินทะกิโลปะทวิงสิโตสิยาจตุปิ วาเตปิอสัมปกัมมิโนปิโยตถูปมังสัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติ อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานินิวนิพาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเตสิตานิ กินจาปิเตโหนติปุสปะ มัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สาหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมาชะหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะทัตถิกินจิจตุหะปาเยหิจวิปุมัตมุตโต จะวิปปะมุตโต ชะจาภิ ฐานานิ อาภัพภูกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกัง กาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอาภัพโพโสตัสสะ อติชทายะ อาภัพพตาทิฏฐปัตทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนัปปคุมเพยถาพุทสิตะเคคิมหานะมาเสปะถามัสมิงคิมเหตะถูปะมังธัมมะวรังอเทสยิ นิพพานะ คามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนาวัง นะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะ ติเกภวสมิง เตขีนะพีชาอวิรุณหิ ฉันทานิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเกตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตัง เทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามะสุวัตถิโหตุสิบเอ็ด อาตานาปิติยะปริตสัพพะโรควินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพพุโตจตุวังภวะ สัพพีติโยววัตวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา ธนะสีลิสสะนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขายายังวิหารติขยาสีเส สัตติงภิกขุสหัสเสนะตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตตังจักขุง ภิกขเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิ โสตังอาทิตตังสัตตาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิ คานังอาทิตตังกันตาอาทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรณีนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ ชีวหาอาทิตตารัสสาอาทิตตาชีวหาวิญญาณังอาทิตตังชีวหาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังชีวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามช ชรามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายโยอาทิตโตปุถถปาอาทิตตา กายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตัง ราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามชรามรณีนะ โสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิตังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชระมรณีนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปิ นิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมปัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัตเตสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมปัสเสปินิพพินทติยัมปิตังโสตสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ คานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติ คานะสัมปัสเสปินิพพินทติยัมปิตังคานะสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชีวหายปินิพพินทติละเสสุปินิพพินทติชีวหาวิญญาณิปินิพพินทติชีวหาสัมปัสเสปินิพพินทติยัมปิตังชีวหาสัมปัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโพธัพเพสุปินิพพินทติ นิพพินทติกายวิญญาณิปินิพพินทติกายสัมปัสเสปินิพพินทติ ยัมปิตังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ มนัสสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาณิปินิพพินทติมโนสัมปัสเสปินิพพินทติยัมปิตังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินตังวิรัจติวิรากาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอิทัตตายาติปจานาติติอิทมะโวจะภควะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอาภา อภินันตุงอิมัสมินจะปานะเวยากรณัสมิง ควัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิตังภิกขเว อัตตาอภวิสสะนะหิตังรูปังอาปาทายะสังวัตเตยะลัพเพตาจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจโกภิกขเวรูปังอนัตตาตสมาจรูปังอาปาทายะสังวัตตินะจลปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนา จะหิตังภิกขเวอัตตา อภวิสสะนะยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเม เวทนามาอโหสีติยัสมาจักโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติเวทนายะอิเอวัง เมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิตังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจักโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติสัญญายะเอวะเอวัง เมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสสะ สังสุ นะอิตังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพตะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัน จะหิตังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนะยิตังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะวิญญาเนเอวังเมสันวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยัสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกินมัญญาตะภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังปันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังปันเตยัมปนานิจจังทุกขังปริ วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัต ตาติโนเหตังปันเต ตังกิงมัญญะตาภิกขเวเวทนานิจจังวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะตาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะตาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปนิรินานะธัมมังกัลลังนุตังสมานุสมานุ ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเอตังปันเต ตัสมาหิตัง ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาปะหิทาวาโอลาริกังวาสุกุมังวาหีนังวาปานีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยตาปุตังสัมมปัญญายะทัตถปัง ยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปานีตาวา ยาตูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตปัง ยากาจิสัญญาอติตานาคตนาคาตนาอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปะนีตาวา ยาตูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตปัง เยเกติสันสังขาราอติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปานิตาวาเยตุเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตปัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปานีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัตตปัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปีนิพพินทติเวทนายะ ปีนิพพินทติสัญญายะปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติ วิญญาณสมิงปีนิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปะรังอิทัตตายติปชานาติติอิธมะโอจะ ภควา อัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภา อภินันตุงอิมัสมินจะปะนะเวยา กรณัสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเก สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกัตถาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโกจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตจิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะ มะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจจะ ปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยตาปิ มามะ พละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาตังอาภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะ อิมังธัมมะสมยังทักษิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอาภาสิตตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตโน อุชุกมะกังสุ สารถีวะเนตา นิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอาภาสิเจตวาขีลังเจตวาปะลีกัง อินทะกีลังโอหัจจะมะเมจาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาตังอาภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมานุสังเตหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโกภควาภิกขุวามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเอสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตปัต อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสสันติเสยตาปิมยหังเอตระหิอติคิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาตะสาธุกัง มะนะสิกโรตะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโก เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควะภควาเอตทะโวจะ สิโลกมะนุกัสสามิยัตถะภุมมา ตทัสสิตาเยสิ ตาคิริคัพพรังปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสิหาวะสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พิยโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัตถาสาวเกสสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตภมการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณัง อะมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัตตคุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัตถสุงอเปเกนันตมัตตคุงทิสาสปาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอามันตายิสัทธา สาวเกสาสนีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโวเยโวหังกิตยิสสามิกิราหิอนุปุพโส สัตตะสหัสสาวายคาภุมมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ชะสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อิเจเตโสละสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง วิสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง พิยโยนังสตะสาอัสสังยัคขานังปยิลูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวานังปุริมันจติสังราชาทัตตาลัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส อุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัตติโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ทักขีนันจติสังราชาวิรุณลักโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนมุทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตต